จากดาวมหาลัยกลายเป็นธิดาช้างของสามี จะโชคดีแค่ไหน ถ้าหากคนที่เขาเข้ามาหาเรา เพราะรูปร่างหน้าตา แต่เมื่อเวลาผ่านไป ถึงแม้รูปร่างเราจะเปลี่ยน แต่เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนใจไปจากเรา มาติดตามรับฟังเรื่องราวความรักของดาวมหาลัยคนนี้ได้เลยค่ะ เธอชื่อว่าหลานจือ หลานจือเป็นสาวน้อยวัยใสจากหมู่บ้านในชนบท ตั้งแต่เธอเป็นเด็กน้อย เธอก็แทบจะเจอกับพ่อแม่ของตัวเองแค่ปีละครั้ง เธออาศัยอยู่กับปู่และย่าของเธอ ถึงเธอจะเป็นหลานสาว แต่ปู่และย่าก็หลงรักหลานสาวคนนี้ไม่ใช่น้อย เพราะตั้งแต่วัยเด็ก เธอก็มีหน้าตาที่สดใส น่ารัก เธอเรียนจนจบชั้นประถม 6 ที่โรงเรียนใกล้บ้าน หลังจากนั้นเธอก็ไปสมัครเรียนระดับชั้นมัธยมในตัวเมือง นับวันเธอก็ยิ่งสวยสดใส ตากลมโต ผิวขาวเปล่งปลั่ง มีแต่รุ่นพี่พยายามตามแจกขนมจีบกับเธอ แต่ด้วยความที่เธอรู้ตัวดีว่าครอบครัวของตัวเองยากจน เธอจึงไม่สนใจใคร ตั้งใจเรียนแต่เพียงอย่างเดียว เธอมีความฝันที่อยากจะเป็นดารา เพราะว่าจะได้มีเงินทองมากมายมาดูแลพ่อแม่และปู่ย่า หลังเรียนจบมัธยมด้วยเกรดเฉลี่ยที่ดีเลิศ เธอก็สอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัยศิลปะการแสดงได้สำเร็จ และที่นี่เอง เธอได้เปล่งประกายความเป็นดาวของเธอให้เจิดจรัสมากยิ่งขึ้น เมื่อเธอได้เข้าร่วมการประกวดดาวมหาลัย และสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ ทำให้เธอเป็นที่รู้จักของหนุ่มๆ ทั้งรุ่นเดียวกันและรุ่นพี่ เพราะเธอนอกจากจะสวยแล้วยังมีความสามารถพิเศษ และเรียนเก่งอีกต่างหาก เธอจึงมีหนุ่มๆ คอยดักเอาดอกไม้มาให้บ้าง ตุ๊กตาบ้าง กลายเป็นเรื่องปกติของเธอ เธอยังไม่ได้เปิดใจรับใครเข้ามา เพราะเธอเพิ่งขึ้นมหาวิทยาลัย เธอยังอยากให้ความสำคัญกับการเรียนเหมือนเดิม จนกระทั่งเธอขึ้นชั้นปีที่2 ก็ได้มีโอกาสรู้จักกับรุ่นพี่ปี 4 คนหนึ่ง เขาทั้งสองรู้จักจากการทำกิจกรรมร่วมกัน เขาชื่อว่าซันซัน หลานจือกับซันซัน ต่างก็เป็นแชมป์ของฝ่ายหญิงและฝ่ายชาย ซึ่งคู่สุดท้าย ตัวแทนของฝ่ายหญิงและฝ่ายชายต้องมาชิงแชมป์กันอีกที ในที่สุดซันซันก็เป็นผู้คว้าแชมป์รายการนี้ไป แต่ใจเขานั้นแพ้ทางเธอตั้งแต่แรกพบ หลังจบกิจกรรมเขาก็ขอ WeChat ID ของเธอไว้ เขาพยายามสานต่อความสัมพันธ์กับเธอ ซึ่งมันก็ได้ผล เธอเองก็มีใจให้กับเขาเช่นกัน เพราะเขาเองก็เป็นรุ่นพี่ที่หล่อเหลาเอาการทีเดียว ไม่นานทั้งสองก็ตกลงเป็นแฟนกัน หลานจือนั้นลึกๆเธอหวังว่าเมื่อเป็นแฟนกันแล้ว พอรุ่นพี่เรียนจบไปทำงานก่อนเธอ ก็จะได้มีเงินส่งเสียเธอเล่าเรียนต่อ เพราะที่บ้านของเธอยากจนมาก คบกันได้1 ปี รุ่นพี่ก็เรียนจบออกไปทำงาน เขาส่งเงินให้เธอบ้างเล็กน้อย ตามประสาคนที่เป็นแฟนกันก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ถึงจะเป็นเงินไม่มาก แต่เธอก็ดีใจที่เขาดูแลเธอตามความสามารถของเขาที่จะทำได้ พอหลานจือเข้าเรียนปีที่4 แม่ของเธอก็มาป่วยหนักและเสียชีวิตลง พ่อของเธอก็เปลี่ยนเป็นคนละคน กลายเป็นคนที่ดื่มแต่เหล้า เสียการเสียงานจนถูกไล่ออก ทำให้หลานจือต้องขอเงินจากซันซันมากขึ้น จนในที่สุดเขาก็หมดความอดทนกับเธอ และบอกเลิกเธอไปด้วยเหตุผลที่ว่า เธอแค่ต้องการสูบเงินจากเขาเท่านั้นเอง ระยะทางพิสูจน์ม้า ระยะเวลาพิสูจน์คน เมื่อมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขาแค่หลงในรูปของเธอเท่านั้น พอเวลาผ่านไปก็เบื่อหน่าย และไม่อยากยุ่งเกี่ยวหรือรับผิดชอบอะไรกับเธออีก หลานจือผิดหวังจากเขาอย่างหนัก ทั้งๆที่เธอเพิ่งเสียแม่ไป เขาก็มาทิ้งเธอไปอีกคน ปล่อยให้เธอเคว้งคว้างอยู่เพียงลำพัง เมื่อไม่มีใครสนับสนุนให้เธอได้เรียนต่อ เธอก็จำเป็นต้องทิ้งการเรียนออกมาทำงานโรงงาน หนุ่มๆโรงงานต่างเล่าลือถึงความงามของเธอ หลายคนพยายามมาทำความรู้จักและตีสนิทเพื่อหวังพิชิตใจเธอ รวมถึงหัวหน้างานอายุน้อย ชื่อซุนหลง เขาอายุมากกว่าหลานจือ4 ปี หน้าตาก็ธรรมดา พอไปวัดไปวาได้ เขายังไม่มีแฟน เพราะตั้งแต่เรียนจบมาก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินอย่างเดียว จนเขามาพบเธอ เขาก็รู้สึกหลงรักเธอทันที ยิ่งเขามารู้ว่าเธอต้องออกจากการเรียนเพราะที่บ้านยากจน ก็ยิ่งทำให้เขาอยากเข้ามาดูแลเธอ ซุนหลงเป็นหัวหน้างานโดยตรงของเธอ ต้องสอนงานเธอทุกอย่าง ทำให้เขาเหนือกว่าผู้ชายทุกคนที่มาจีบเธอ เพราะเขามีโอกาสใกล้ชิดเธอมากกว่าคนอื่นนั่นเอง หลังจากฝึกงานให้เธอ1 อาทิตย์ ซุนหลงก็ชวนเธอไปทานข้าวเย็นด้วยกัน แต่หลานจือก็ปฏิเสธ บอกว่าเธอไม่กินข้าวเย็น ซุนหลงถามว่าทำไมเธอจึงไม่ทานข้าวเย็น ทั้งๆที่เธอผอมมากแล้ว เธอจึงได้เล่าสาเหตุที่เธอต้องอดข้าวเย็น นั่นก็เพราะเธอมีเงินทานข้าวแค่วันละหนึ่งมื้อ เป็นก๋วยเตี๋ยวถูกๆที่ไม่มีเนื้อสัตว์ เพราะหลังจากแม่จากโลกนี้ไป เธอก็ต้องออกมาเช่าห้องอยู่ ตอนนี้เธอเพิ่งเริ่มงาน ทุกอย่างมีแต่ค่าใช้จ่าย เธอแทบไม่มีเงินเหลือติดตัวแล้ว เขาฟังแล้วยิ่งสงสารเธอมากขึ้น เธอเปรียบเสมือนเพชรที่โดนฝังในตม ทั้งสวยทั้งหุ่นดี ฉลาดเรียนเก่ง มีความสามารถร้องเพลงเพราะ เขาคิดในใจว่า เขาจะเป็นคนที่หยิบเพชรเม็ดนี้มาล้างโคลนตมออก ให้เธอได้ส่งแสงเจิดจรัสงดงามตามคุณค่าที่เธอคู่ควร เขาจึงบอกเธอว่า ต่อไปเขาจะพาเธอไปกินของอร่อยๆทุกเย็น เขาจะดูแลเรื่องกินให้เธอเอง มื้อแรกเขาพาเธอไปทานร้านอาหารหรูราคาแพง โดยเขาบอกว่าฉลองที่สอนงานเธอครบทุกอย่าง และเธอทำงานได้ดี ถือเป็นการให้รางวัลกับตัวเขาทั้งสองคน ที่ร้านอาหารประดับประดาด้วยแสงไฟหรูหรา มีพนักงานมาต้อนรับและดูแลเป็นอย่างดี ซุนหลงที่บ้านเขาไม่ได้ยากจน แต่เขาก็ชอบความเป็นอิสระ จึงทำงานเก็บเงินดูแลตัวเองมาตลอด แต่เมื่อมาเจอเธอ เขาทั้งหลงรักทั้งสงสาร และอยากดูแลเธอไปตลอด เขาจึงคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะนำเงินที่เก็บไว้ มาเป็นเงินสินสอดแต่งงานกับผู้หญิงที่เขารัก แต่ครั้นจะขอเธอตอนนี้ เธอคงตกใจและหาว่าเขาบ้า จึงได้แต่เก็บความคิดนี้ไว้ในใจ เขาดูเธอทานอาหารอย่างอร็ดอร่อย เขาแอบอมยิ้มมองเธอทานอย่างมีความสุข ไม่ว่าจะอาหารอะไร เธอก็ทานอร่อยไปเสียทุกอย่าง มันทำให้เขามีความสุขไปด้วย หลังจากนั้นทุกวันหลังเลิกงาน เขาก็จะชวนเธอไปทานอาหารด้วยกันทุกๆเย็น จนเวลาผ่านไป3 เดือน เขาก็ตัดสินใจขอเธอแต่งงาน ซึ่งตอนนี้น้ำหนักของเธอก็เพิ่มจากเดิมมา10 กว่ากิโล ทำให้เธอมีรูปร่างค่อนข้างอวบ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความสวยของเธอน้อยลง หลังจากแต่งงาน เขาก็ตระเวนพาเธอทานอาหารอร่อยๆไปทุกที่ จนน้ำหนักของเธอเพิ่มขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เธอมีน้ำหนักถึง 160 กิโลกรัม และเธอก็เริ่มกังวลว่าเขาจะหมดรักเธอและทิ้งเธอไปหรือไม่ จึงได้ถามเขาว่า รังเกียจไหมที่มีภรรยาอ้วนและไม่สวยแล้ว แต่เขาก็บอกว่า รักเธอเสมอไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนไปอย่างไร เขาแค่ต้องการเห็นเธอมีความสุขกับการใช้ชีวิต รูปร่างหน้าตาเป็นเพียงของนอกกาย เขารักเธอที่เธอเป็นเธอ เขาจึงพาเธอกินต่อไปโดยไม่ได้คำนึงถึงสุขภาพของเธอ แล้วในที่สุดเธอก็เริ่มมีปัญหา เธอเริ่มปวดข้อเท้า หัวเข่า จากน้ำหนักตัวที่เกินมามาก ซึ่งตอนนี้ร่างกายของเธอเริ่มจะรับไม่ไหว และเริ่มเป็นกรดไหลย้อน เพราะทานอาหารไม่เลือกประเภท และทานทีละเยอะ รวมถึงโรคทางระบบเผาผลาญอื่นๆก็เริ่มตามมา เธอเริ่มมีไขมันเลือดและความดันโลหิตที่สูงผิดปกติ และที่สำคัญกลายเป็นผู้หญิงที่มีบุตรยาก เขาจึงต้องพาเธอไปปรึกษาหมอเฉพาะทางด้านการควบคุมน้ำหนักและดูแลสุขภาพ เขาสองคนตั้งใจทำตามคำแนะนำของหมอ เขาพาเธอออกกำลังกายและทานอาหารที่มีประโยชน์ รวมถึงอาหารคลีน ซึ่งก็ประสบความสำเร็จ เธอสามารถลดน้ำหนักลงมาได้ถึง 60 กิโลกรัม ภายในเวลาครึ่งปี และเขาสองคนก็พยายามทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพราะเป้าหมายของเขาก็คือ ลดน้ำหนักจนใกล้เคียงปกติและมีลูกด้วยกัน ก็เอาใจช่วยสองคนนี้ให้สมหวังดังตั้งใจนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ในชีวิตจริงรอบๆตัวเรา ใครเป็นผู้หญิงที่โชคดีแบบนี้กันบ้าง ซึ่งแอดเองก็เชื่อว่า ถึงหลายคู่จะคบกันที่รูปร่างหน้าตาหรือปัจจัยภายนอก แต่ก็ยังมีอีกหลายคู่ที่คบกันที่จิตใจ แอดขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่มีความรักนะคะ สวัสดีค่ะ